วันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคม 2566 นะครับ วันนี้ก็มาทำงานที่สถานีนะครับ พอดีมีลูกนกกระจอกนะครับ มันตกลงมาจากบนตึกนะครับ มันบินไม่แข็งนะครับ กลัวรถมาเหยียบมันนะครับ เพราะว่ารถวิ่งไปวิ่งมา ว่าจะเอามันไปปล่อยตรงต้นไม้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับ ไม่มีแม่มันนี่ บินยังไม่แข็ง เนี่ย ตัวเล็กๆนี่ นี่เห็นไหมนี่ หรือว่าจะเอาไปเลี้ยงดี ให้มันแข็งกว่านี้แล้วค่อยปล่อยมันดีไหม ตัวเล็กๆนะบินไม่แข็งนะครับ มันบินไปแล้วก็ตก บินไปแล้วก็ตกนะครับ กลัวแมวเอามันไปกิน แมวที่สถานียิ่งเยอะอยู่นะครับ สองสามตัวแมว กลัวแมวมาเอามันไปกินนะครับ กลัวมัน แต่มันก็อยากจะหนีอยู่นะ มันเหมือนมันจะตกใจนะครับ แต่พอปล่อยแล้วมันก็บินตก บินตกนะครับ หรือว่าจะเลี้ยงดี ให้มันแข็งแล้วค่อยปล่อยมันบ่ หรือมันจะตายซะ โอเคครับ เดี๋ยวดูลาดเลามันก่อน